มานี่มานี่มานี่ จะขับมานี่แล้ว สวัสดีค่ะ มาให้หัวอาหารเป็ดกันเร็ววันนี้ มานี่มานี่ มาทำแบบนี้มาอุ่นๆ กลับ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 ทางนี้ลูก อย่าไป นู่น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  ก็มีคานอยู่ทั้งปุ่นนะ คานไม่ก็อาบแดด เดี๋ยวกลับมานี่ มานี่ เอ้า เอาคานไปใส่มือ ให้หัวอาหารนก อย่าไปหยาดมัน อย่าไปแย่งมัน มันจะหืดมือ นี่นะ มาแล้ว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  ฝูงใหญ่มาแล้ว เจ๊ครับ เอาลูก เร็วเร็ว โอ้มาเต็มเลยแบบนี้ ว้าว เต็มเลยเต็มเลย เฮ้ย หลายเนี่ย หลายแท้ โอ้โห โอ้ย ขนมปังแล้วมีแต่เม็ดทานตะวัน ขนมปังหมดนะคะ มีแต่เม็ดทานตะวัน ดูดูดูคนกลัว <laughs> คนย่าน
มันถือขนมปังแล้วเป็ดแหกมันไง
มานี่มา <laughs> คนย่านเป็ด ย่านห่านอย่าห่านแหห่านแหนบมือ
ห่านแหบมือมันไงมันถือขนมปังแล้วห่านแหบมือ
เอาวางไกลๆนี่ไหมล่ะ เอาพุ่นอ่ะป้าไปไปหานกไปมา come this way โอ้ยเลี้ยงอยู่เดี๋ยวสิกลับไปเลี้ยงอยู่ไทยเด้อนี่เด้อ กลับไปเลี้ยงอยู่ประเทศไทยเด้อค่ะ ลาบเป็ดลาบห่าน ลาบเป็ดลาบห่านนะจ๊ะ เอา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 แม่นยังล่ะแม่นยังล่ะแม่นยังล่ะ แม่นยังล่ะ เอาเอาเอา <laughs> ผู้นี้ก็หนีเด้ มันจะแหบเอาน้ำมือนี่เลย ฮะ เอาอีก อ่ะกำเอา ไปไปทางโน้นไปทางโน้น go over there ไป come here come here มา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  มาเดี๋ยวครับ วานไปไกลๆตัวเนี่ยละขันยานน่ะก็ได้ เป็นยังล่ะ ฮะ เป็นยัง ฮะ คือหาวแท้ เป็นยังล่ะ ตื่นยัง เพิ่นบ่รู้โตเด้นี่ เอ้ย มันกินบ่ได้ มันดี <laughs> ของอาหารเป็ด เป็นยังล่ะ มันดีเด้อลูก คุณน่ะ กินยุบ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 เลย ไปซะยังบ่หมด ยังบ่หมด เอาให้เป็ด เอาให้เป็ดจะกินเองนะ เอ๊ะ บ่กินแล้ว มันดิบ มันสิยืงท้อง มันจะปวดท้องอ่ะลูก บอ no นี่นี่นี่ให้ให้เป็ดนี่นะ อ่ะอ่ะมนมน มันออกมาได้ เป็ดล้อม เป็ดล้อมออกมาได้ ขอว่านึงเนี่ยขอกินนี่ดิหมดแล้วจ้า หมดแล้ว เด็กเลี้ยงเป็ด เด็กเลี้ยงเป็ด หมดแล้วลูก ก้อน is gone. <laughs> เอาถุงมา เอาถุงมาแล้ว get the bag get the bag put in the bin please Jacob get the bag put in the bin please in the bin อ่ะ put in the bin นู่น โอ้บักอันนี้ No more แล้ว finish แล้วออกก่อนอ่ะ เบิ่งในในกระเป๋านี่บ่มีหยังเหลือแล้วมีอะไรเหลือไหมฮะถือถุงขนมปังเป็ดนางงามนี่แม่ขอดีดีโอ้ยแว่นตาฉันเนี่ยขอดีดีพ่นนี่มันหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะคนสวยยิ้มนะยิ้มนะอ่ะยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานคุณนะคนย่านอันนี้คนกลัวนะคะ ไปแล้วเนี่ยเขาไปกันหมดแล้วนางนี่ยังไม่ไปเลย มันหมดแล้วเนี่ยมันไม่มีเหลือแล้ว No cannot ไป หมดแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เอ้ยเวลานี่มันแลนจับ เวลาเข้ามาเต็มๆบ่กล้าจับเด้อเพิ่นน่ะ เอาจับไปได้เอาจับไปได้ป้าจะเอาไปลาบ จับไปได้เร็วๆจับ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  โอ้ย ได้ตะครุบขี้เป็ดแล้วครับ
ตัวบัดที่นี่
<laughs> ลุกขึ้น ห้วย มันหอมดีติขี้เป็ดนั่น Get up เร็วๆ ลงอยู่อยู่นั่นแหละบาย
Oh no.
บาย บาย บายบา ย
Take me to mommy.
ฮะกลับมายังอีก บ่มีแล้ว <laughs> เอาคือกลับมาแล้วบ่อิ่มเลยนี่
นึกว่าเขามี
อืม ว่าจะเจียถ่ายอิ่มน่ะบ่อยู่ดอกบ่มาดอกไปเลย กลับมาทำไมเลยจ้า อุ้ยมีแบบนี้อยู่บ้านเฮาเนาะคือจะมีความสุขหลาย ความฝันลมๆแล้งๆ อยากเมื่อบ้านได้พี่น้องเอ้ยคิดถึงเมืองไทย จะอยู่นั่นเหรอไม่ลงเหรอคะ ไม่ลงเหรอ ลงไหม You want to get down? Do you want to get down? Please say please please please. ย่านหลายบ่กล้ากระดุกกระดิกเลยอ่ะหนึ่งสองสามปุ๊บนี่ จะเดินต่อนะคะเพื่อนเดินออกกำลังกายเล่นๆหาเห็ดหาหอย หาไปเรื่อยๆ เอาเอา จับข้อหันดู จับข้อหันจะโตดู อะชีสจะจะขอบชีส ไปอีกละไปอีกละ อ๋อนู่นคันใหม่มา นู่นพัด พัด เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คนใหม่มา
รถคันใหม่มามันตาม
คุณด่าคุณด่า
ตามเลยอ่ะ
ตามเลย รู้ด้วยนะ
มันรู้อ่ะ
เจ๊ครับ ไง
อืมเขาก็ได้ให้มา
เขาบ่ได้ให้โอ้ยหรือโตนเด้เขาบ่ได้ให้ อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> เจ๊ครับ เฮ้ยเด็กเด็กเลี้ยงห่าน บ่ย่านเด้จังซี่
แม่บางนึงมันถือขนมปังเราเปิดแผง
เออ
มันก็เลยยัง
คือเด้อล่ะเจคอบ กลับบ้านเฮาไปเลี้ยงห่านเถอะไป เข้าไป ไปละไปแล้ว หลีกทางแน่ หลีกทางแน่จ้า เจคอบจะไปแล้ว